แดนเซอร์สวยจัง ร้องก็ผิดด้วย <laughs> ดีใจจัง ไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ดครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อะไร
สวัสดีครับ
อะไรของมัน
อะไรคุณอะไรของคุณเนี่ย
อะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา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 พี่บ้านมา
ร้องร้องร้องจบแล้วเหรอครับ
อะไรเนี่ยอะไรอะไร
จบแล้วร้องจบแล้วร้องจบแล้ว
ครับไม่ได้มานานตื่นเต้นครับ
โอ้ผมนั่งฟังอยู่ผมนึกว่านึกว่าเปิดเพลงกล่อมลูกนึกว่าเปิดเพลงกล่อมลูก
เออแล้วทำไมไง
งงงดัง ทำไม มันมันไม่เหมือนคนร้องเพลงมันมันงงงิงงงงิงงงงิงเลยมันมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่แล้วเพลงคุณอะยาวมากเขายืนรอจนแบบ
เออ เกือบหลับเกือบหลับรู้ไหมว่า
เกือบหลับไม่ใช่เกือบหลับ
อ๋อเกือบกูหลับ
นี่เขาเข้าใจว่าเราไม่ค่อยได้มา
คุณ ผมจะบอกว่าผมจะบอกว่าอย่างนี้เพลงของน้องเบิ้ลผม
ครับพี่
ครับ
เนี่ยนะ
ครับพี่
เพลงอาจจะยาวแต่เนื้อหามีนิดเดียวเนื้อหามีนิดเดียว
ตอนแรกผมนึกว่าพี่กำลังจะชม
ดูเหมือนยาวเพราะว่าร้องสี่ห้าครั้งเนี่ยอยู่ที่เดิม
ไม่ทำไมมัน วนไปวนไอ้นี่ก็ยืนรอ
ก็จำไม่ได้
อ๋อ
ก็จำไม่ได้ว่าท่อนอื่นมันว่ายังไงใช่ไหมก็ร้องท่อนนี้ไปก่อนใช่ป่าวะ
ครับครับครับ
ครับ
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิด เขาทำหัวใจ กูพังเพ
เพลงนี้แต่งเอง
แต่งเองทุกอย่างครับ
พี่ชอบมากเลย
อ้าว
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง คือเพลงเขาบ่งบอกไงว่าเฮ้ยกูนะเว้ย
ครับ
กูอยากจะบอกมึงนะเว้ยว่ากูเอ
เขาคุยกับเพื่อนเขาเลยใช้คำว่ากู
อใช่ไหมพี่ชอบเนื้อหา
อ่า
เป็นคำเป็นคำตรงๆ
ว่าจำไม่ได้แต่กูจำได้เลยคบเจอกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์
เนี่ย
อ่า
แหวนนะแหวนคู่นะเว้ยเป็นแหวนเงิน
อ่า
ครับ
เสื้อคู่เดียวใส่ไปด้วยกันเป็นดอกไม้สีชมพู
ตอนสุดท้ายก็บอกก็คิดได้ว่า
ใช่ครับที่จริงไม่ได้ลืมครับ
ไม่อยากจะหลอกตัวเองต่อไป
ใช่ครับ
สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเออยังรักเขาอยู่
ใช่ครับ
ในฐานะที่เราแต่งเพลงมาก่อนเราชมเขาบ้างดิว่าเออแต่งดีว่ะอะไรเงี้ย
เอ้า
ขอไป
อะไรคุณทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
ลืมเสื้อคลุมรอนานเกิน ต้องใส่เสื้อคลุมมาละ
จริงๆต้องมีอีกตัวเหรอ
ต้องมีอีกตัว
เอา
มันช้าไงไม่รู้มาซ้อมเพลงตัวเองบ้าป่ะเนี่ย ซ้อมเพลงคนอื่นจะไม่ว่าเลยนะ
เฮ้ยแต่ตอนคุณไม่มาเขาบอกเขาเขาเขาสนิทกับคุณมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มีผมไม่เคยรู้จักมันเลยด้วยซ้ำ
เขาบอกเลยว่าเป็นเพื่อนกัน
เบิ้ลกล้อง
เบิ้ลกล้องเขาบอกว่าเบิ้
เพื่อนกล้อง
เพื่อนกันตลอด
ลกล้อง
เพื่อนกันนี่
ไป
เออ
เอางี้
อ่ะ
เอาไล่พศเลยดีกว่า
ครับ
อ่าอ่า
อ่ะ
อายุห่างกันสิบสองปี
ไม่ต้องไม่ต้อง อายุเพียงตัวเลขอายุเพียงตัวเลขอายุเพียงตัวเลข
สองปี สองปี พี่ดูจับหัวผมอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ นี่พี่เปามือพี่กิ๊กมือพี่กิ๊ก
เพลงเราแหละเพลงนี่นี่เพลงเขานี่นี่เพลงใหม่ล่าสุดใช่ไหม
เพลงใหม่ล่าสุดครับใหม่
อันนี้เราแต่งเองเหมือนกัน
ร้อง แต่งเองครับร้องร้องแก้ภรรยาตัวเองครับเพราะว่าสัญญากับคนฟังเพลงว่าถ้าเกิดว่าเพลงนี้ถึงสองเพลงของน้องเบลถึงสองร้อยล้านก็จะแต่งเพลงแก้
อ๋
เอ
ครับแต่ก็
ออันนี้เป็น
า
ก็ถึงสองร้อยล้านชิวๆครับก็แบบ
เพลงแก้
โอ้โหแบบ
เดี๋ยวคนเขาหมั่นไส้เหลือเหลือ
ยังไม่ถึงเวลาครับ
นี่
เหลือแปดวิวแล้ว
นี่ นี่สองร้อยล้าน นิ่งๆ
ครับ
โอ้ยเจนนี่เนี่ยเขายังเฉยเห็นป่ะเจนนี่เขาเท่าไหร่
อ่า
สี่ร้อยกว่าครับ
ก็บอกว่า ไม่ไอ้ไอ้ลิลลี่บอกสองร้อยล้านนี่เยอะแล้วพี่เขาพูดอย่างงี้นะเขาพูดอย่างงี้นะ
เออ
ขอโทษครับ
ระวังนะเว้ย วันนี้วันนี้ไหว้เด็กแล้วนี่
ว่าเด็กท้าว่าเด็ก
เด็กเขาอายุเท่าไหร่เขาแต่งเพลงออกมาเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนพี่แต่ง
คนก็คนพี่ไงคนพี่ก็อายุไม่มากนะคุณ
เออก็ยังเด็กอยู่
ยี่สิบต้นๆเองเออ
ใช่น่ารัก
เอาละที่
เออ
ดังมากดังมาก
คุยไปเมื่อกี้ล่ะ
ฮะ
ที่ผมขี้คุยไปเมื่อกี้ก็ตัดออกตัดออก
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นี่เมื่อกี้หยิบเป้จะลุก
นี่นี่
สวัสดีครับ
แล้วนะ เป้แต่คุณตอนนี้ลุกโถแล้วพูด ไม่ได้พูด ดีนะพี่นายกเอาขาขัดไว้ก่อนนะ
อ๋อขาทับไว้
เอาขาทับไว้ให้ยาให้ยาเออ
ผม
คือเทปอื่นกับใครก็ได้ทำไมต้องเป็นพี่ก้องผมถามแค่นี้
อ้าวคุณบอกสนิทกันคุณเคยพูดในรายการเราเนี่ย
สนิทอยู่แต่ว่าเรื่องงานผมขอแยกแยะดีกว่าเรื่องงานผมขอแยกแยะดีกว่า
แหมตักมาจังเลย ส่งข้อความ
พี่แค่แค่ดูเสื้อผ้ามันก็คนละเกรดกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรฮะ
ขออนุญาตให้เขาใส่เสื้อได้ไหมครับ
ขอโทษขอบคุณครับ ลืมครับมันมันรอนานเกิน
เอาเนี่ยแล้วแล้วจริงๆเตรียมมาอย่างเงี้ยเหรอ
เตรียมมาหมดครับเตรียมมา
โอ้ยตายแล้ว
แบบมาอย่างรอเลยแต่ว่า มันแบบ
โบเบมากโบเบมาก
โบเบโบ
นี่ขนาดใส่แล้วเนี่ย
เบ โบเบมาก
โบเบ
โอ้บอกบอกบอกเลยว่าคำว่าโบเบโคตรจ้าบเลยอะ
ใช้คำว่าโบเบ